สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตารายสัปดาห์เนาะ ตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึง สิบ สิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในชาวราศีมังกรนะ ในสถานการณ์ที่เรียกว่าทุกคนก็หายใจไม่ทั่วท้องเหตุการณ์บ้านเมืองหรือสงครามต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยแหละจะต้องยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างไรทำยังไงทีนี้มาลุ้นดู ในชาวราศีมังกรนะคะ ยังไงก็สถานการณ์อาจารย์บอกแล้วว่าตอนนี้มันยังมีอะไรที่ติดขัดหรือในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือการที่ทำอะไรยังติดติดขัดขัดหรือมีปัญหากันเองอ่ะมีปัญหากันในบ้านในองค์กรหรือแม้กระทั่งตุ ทำงานคนเดียวก็มีปัญหา ทำงานกับตัวเองก็มีปัญหา เพราะคุณจะเป็นลักษณะสองอารมณ์นะคะ จำตรงนี้ไว้เลยสำคัญมาก แต่ การเริ่มต้นเนี่ย ถึงมันจะดูมีปัญหาอุปสรรค แต่มันเต็มไปด้วยชัยชนะ และในชาวราศีมังกรเนี่ยนะ จะต้องบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาคุณลำบากมากแค่ไหน คุณใช้ความอุตสาหะพยายามมากแค่ไหน ในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงที่ทุกอย่างจะตอบแทนคุณให้คุณมีความสำเร็จในระดับที่ดีขึ้น ได้นั่งแท่นได้ คลายเรื่องเรื่องบางเรื่องได้ปลดล็อกปมบางเรื่อง เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันวุ่นวายมันติดขัดในดวงชะตาของคุณมานาน ทั้งปัญหาบางคนมีคดีความบางคนไม่ ถูกกันในที่ทำงาน บางคนมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือกับคู่ค้าคู่สัญญา หรือแม้กระทั่งว่า คนเคยดีกัน แล้วก็อยู่ๆก็มีปัญหากัน เพราะฉะนั้นในชาวมังกรเนี่ยเป็นลักษณะที่ดวงจะค่อนข้างที่มีความวุ่นวายมากๆ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนง่ายอารมณ์ขึ้นอะไรก็แล้วแต่ แต่ทีเนี้ยเราจะต้องตั้งตั้งสติให้ดีก่อน เพราะทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น อย่างน้อยตัดในเรื่องของความกังวล ความวิตกกังวล แล้วก็ในบางเรื่องที่ปิดหูปิดตาไปบ้าง แต่ทุกๆเรื่องต้องดูให้ดี เพราะว่าถ้าดูไม่ดี ฟังไม่ดี อย่างเช่นคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบสายตา ดูคอมเมนต์ อ่ะ สมมติดังดูคอมเมนต์หรือดูงาน ดูปุ๊บกวาดสายตาไปสักพักหนึ่ง อ่านผิดแหละ อารมณ์ขึ้นทันที ฉุนเฉียววิตกกังวลทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พอลองตั้งสติแล้วมาดูใหม่ เออ มันก็ไม่ได้รุนแรงอย่างนั้น ลองค่อยๆสังเกตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอ่านหนึ่งรอบ แล้วหรือฟังหนึ่งรอบ นั่งพิจารณา นั่งกลับมาคิดก่อน แล้วก็ไปอ่านใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ใช้ความนิ่ง ถ้าคุณนิ่งได้ทุกเรื่องนะอาจารย์บอกเลยเกมนี้คุณชนะทั้งหมด เพราะว่าจังหวะเนี้ยรอเรื่องนี้อย่างเดียว อ่ะเป็นกำลังใจให้ในเรื่องของการงานเลยในชาวราศีมังกร เพราะฉะนั้นยิ่งคุณ ฟันฝ่าวิกฤตมาเท่าไหร่ใช้ความบุกบั่นอุตสาหะทุกเรื่องตรงไปตรงมาจริงใจทุกเรื่อง ทุกเรื่องมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และคุณจะนั่งแท่นยืนหนึ่งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณก็จะกลับมาโอเคมั่นคงดีงามอีกครั้งหนึ่งจากที่คุณลงมือบริหารจัดการเอง แล้วก็ใส่เข้าไปเต็มแม็กเลยนะคะ ต้องบอกว่างานนี้ต้องเดิมพันกันเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่สู้เต็มที่ คุณก็จะแพ้ แต่ทีเนี้ยสู้แล้วสำเร็จแล้ว แต่ตอนเนี้ยต้องสู้กับใจตัวเอง ต้องสู้กับอารมณ์ตัวเอง บางบางคนในชาวราศีมังกรยังติดอารมณ์ในเรื่องของ การกังวลระแวง การคิดเยอะให้แตกฉานระมัดระวังคนหรือทุกรูปแบบ แต่ตอนเนี้ย มันจะต้องปรับให้เริ่ม smooth เริ่มคลาย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะมีอารมณ์เครียดเครียดแล้วก็กังวลไปทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องงาน มันจึงทำให้ ไปต่อแล้วมันไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความสุขในลักษณะสับสนอย่างเงี้ย สุดท้ายเครียดโรคเครียดถามหาแน่นอนในชาวราศีมังกรนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเป็นตามลำดับ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเงื่อนที่ผูกกันไว้พันละวันไปหมด เราก็ต้องค่อยๆที่จะคลายมันทีละปม แล้วก็เดินต่อนั่นเองนะคะ เอาละต่อมานะคะในเรื่องของการเงิน ในเรื่องทิศทางของเรื่องการเงินเนี่ยจะเป็นสภาวะที่อะไรที่อยากได้อะก็ปิดหูปิดตาบ้างนะ ระมัดระวังนิดนึง แล้วก็บางครั้งเนี่ยอยากจะจ่ายในสิ่งที่จำเป็น แต่ก็มีความที่ รู้สึกว่า เอาพักไว้ก่อน แต่มีอีกเรื่องนึงนะที่อาจารย์จะบอกในชาวราศีมังกร ดวงคุณเนี่ยกำลังจะคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้น ทุกๆเรื่องมันกำลังคลายปม กำลังคลายล็อกทุกอย่างนะ บางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเสริมในเรื่องของราศีบารมีด้วย แต่งเนื้อแต่งตัวให้สะอาด ทำผมทำเล็บนะคุณผู้ชายก็ดูแลร่างกายเสื้อผ้าเสื้อผ่อนให้ดี เพราะเตรียมเพื่อจะรับเป็นเศรษฐีใหม่พูดแบบนี้ได้เลยก็ดี รับในสิ่งที่โชคดี เพราะมันจะได้มีอะไรที่ดึงดูด แต่คือที่อาจารย์พูดอย่างนี้เพราะคุณยังกังวล บางทีจะดูแลตัวเองอ่าทำเล็บทำผมไปอ่าผู้ชายดูแลตัวเองซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดี แต่กลายเป็นว่า กังวลไม่กล้าซื้อไม่กล้าจ่ายจนกระทั่งมันก็ดูไม่ดีสุดท้ายเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นตามเป้า เพราะว่าคนเนี่ยเจอเราเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเราเป็นใครนิสัยยังไงอะไรก็แล้วแต่เขาดูการแต่งเนื้อแต่งตัวไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนสำคัญของในชาวราศีมังกรที่จะดึงดูดในเรื่องของสง่าราศีนั่นเองจะนำมาซึ่งการเงินที่มันจะได้สดใสนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีมังกรคุณก็ต้องเสริมออร่าเสริมพลังให้กับตัวคุณด้วยนะคะ ในเรื่องสง่าราศีแล้วก็ในเรื่องทิศทางของการเงินจะมีเงินที่มุ่งหวัง ไว้นะคะ บางคนบนบานศาลกล่าวหรือบางคนรอคอยของขวัญรอคอยคนมอบให้หรือรอคอยจังหวะเวลาเพื่อได้เงินก้อนนั้นมา หรือรวมไปถึงสำคัญที่สุดคือเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของขวัญถูกอกถูกใจใดๆก็แล้วแต่หรือรอเงินนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักค่อนข้างที่ยังไงก็ระแวงนะ ชาวมังกรเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า ตอนนี้พลังงานของคุณเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แทบทุกเรื่องเลยนะ หวาดระแวงแม้กระทั่งตัวเองนะ กังวล บางคนก็กังวลเรื่องน้ำหนักตัวจนกระทั่ง โอ้ยทำไมมันเครียดไปแล้วอะไรประมาณนี้ไปกระทบกับชีวิตประจำวันด้วยซ้ำ บางคนก็ในลักษณะเหมือนอารมณ์คุ้มดีคุ้มร้ายนะคะ ในเรื่องของเดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยววันนี้ซึม เดี๋ยวเช้าซึมเศร้า เดี๋ยวเช้า เดี๋ยวบ่ายๆ เดี๋ยว alert ขึ้นมาขยันขันแข็งอย่างเงี้ย มันก็ปรับสวิงไม่ค่อยทัน เพราะฉะนั้นพิจารณาในเรื่องของสภาวะตัวเองทุกๆเรื่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของความรักเหมือนกัน ถ้าความรักของคุณ ก็ยังมีความไม่ไม่ค่อยไว้อกไว้ใจกันเท่าไหร่ อ่ะ เอาจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักสถานะที่มีครอบครัว หรือคนที่เพิ่งคบกัน หรือคนที่โสดคนที่เข้ามา มีความหวาดระแวง แล้วก็แต่ในทิศทางของคนที่เป็นเพศเดียวกันนะคะ แอล จี บี ที คิว นี่เนาะ ไม่รู้ ถ้าเรียกผิดขอโทษด้วยนะคะ คือจะมีในเรื่องของคนเข้ามาเนี่ย แล้วช่วงนี้คุณจะพิจารณามากขึ้นนะคะ พิจารณามากขึ้น แต่ถามว่าส่งผลดีไหม ส่งผลดี ถ้าคุณพิจารณาและเลือกคนที่จริงจังเหมือน อ่ะ กล้าที่จะเสียสละเพื่อคุณ หรือเป็นคนที่จะพิสูจน์ได้จากตรงนี้ ถ้าเป็นคนเพศเดียวกันมาชอบกันนะ พิสูจน์ในเรื่องของการพูดจริง รักษาสัจจวาจา ตรงนี้สังเกตประมาณนี้ แล้วมันไปต่อได้ยาวๆ แต่ถ้าเกิดเป็นคนโสดนะ แล้วคนเข้ามา คนเข้ามาแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุยกับคนนี้ แล้วทำไมฉันรู้สึกเครียดจัง รู้สึกมีความกังวลผิดปกติ คืออยู่กับเขาแล้วไม่ได้สบายใจอ่ะ มันเป็นคลื่นพลังอะไรไม่รู้อ่ะ อืม เพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นมนุษย์จิตวิญญาณที่รับรู้อะไรพวกนี้ได้ แต่ถ้าคนมีคลื่นดีๆที่เข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกมีหวังมีความสุขใจมันเบาสบาย เออ เพราะฉะนั้นอยากจะมีอนาคตร่วมกันตรงเนี้ยถือว่าดีมากๆ แต่เข้ามาแล้วมันกังวลมัน ดูดูเครียด ดูอึมครึม ดูเหมือนคนนี้ก็มีแต่เรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังทุกๆเยอะแยะตัวเราเองก็ทุกข์อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีเพราะฉะนั้นเกณฑ์ชะตาในเรื่องของคนโสดคุณก็ต้องดูดูให้เยอะดูให้ดีคิดให้หนักเลยนะคะแต่ก็ถ้าเกิดจะจะมีความกังวลมากเกินไปจะถอยก็ค่อยๆถอยแบบเบาคลายเพราะมันจะมีเหตุให้จะเลิกแล้วก็เลิกไม่ได้เหมือนกันนะระมัดระวังตรงนี้คือ รอบนี้สัปดาห์นี้ไม่ควรต่อกรอะไรกับใครเลย นะในบางคู่ ชาวราศีมังกรเป็นคู่ที่ทะเลาะเถียง กับคู่ชีวิตเป็นเป็นอาจินเป็นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ในช่วงสัปดาห์นี้ อาจารย์มีวิธีอย่างหนึ่ง ให้เสมือนว่าคนข้างๆเราเนี่ยเขาเป็นเป็นคนที่เบื้องบนส่งมาทดสอบจิตใจเราแล้วกันถ้าเกิดมันมาทำแบบเออให้เราต้องเครียดอีกอ่ะก็ลองนิ่งพอนิ่งให้ได้จังหวะหนึ่งผ่านช่วงนี้ไปแล้วแล้วคุณจะดีเพราะเงินกันแล้วเงินมันจะได้เข้าเงินจะได้ดีสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเพราะว่าเงินที่มันจะเป็นตำแหน่งที่เข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาจากที่สูงมาจากเรื่องบุญกุศลเรื่องสิ่งที่คุณทำคุณงามความดีไว้ นะประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดทาง เออเปิดทางบางคนไปมูมาเยอะบางคนไปขอพรมาเยอะเออทีนี้ก็เป็นจังหวะที่จะได้แหละแต่ถ้าเกิดว่าในบ้านมันยังไม่มีพื้นที่ให้สิ่งดีๆลงมาอาจารย์ว่าก็ยังยัง ยังไม่ค่อยยังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะได้เออประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้องเปิดทางให้การเงินเข้ามาในบ้านด้วยเออคู่ชีวิตอะไรก็แล้วแต่อย่าทะเลาะกันเนาะอืม เดือนนี้ขอเป็นเรื่องดีๆเป็นการเงินที่เข้ามาในชีวิตดีกว่านะคะการงานการเงินความรักเรียบร้อยส่วนเรื่องโชคลาภนั้นยังไม่ส่งผลแต่จะส่งผลในเรื่องของเงินที่รอคอยเออมันก็เรียกโชคลาภได้เพราะมันจะเป็นเงินที่ อยู่ๆได้ เงินจากคนที่สัญญาว่าจะให้เงินจากการชนะคดีความเงินจากการที่มีข้อสัญญาหรือเงินจากก่อนหน้านี้มันมีความกังวลวิตกเครียดมาตลอดเลยแล้วตอนนี้มันสิ้นสุดแล้วเออมันก็คล้ายๆกับเรื่องเกี่ยวกับข้อสัญญาการเงินหรือการใช้เงินหรือเงินที่รอคอยหรือรวมไปถึง ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการขยับเขยื้อนหน้าที่การปรับหน้าที่การรับตำแหน่งหน้าที่ต่างๆแต่ทุกอย่างเอาเถอะเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความเครียดเพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้อาจารย์บอกเลยว่า ถ้าคุณอุตสาหะมามากแค่ไหนตอนนี้คุณได้รับผลตอบแทนในเรื่องที่ดีงามมากเท่านั้นแต่เรื่องที่คุณจะต้องทำต่อไปและทำให้ชนะก็คือปรับอารมณ์ปรับใจไม่ให้เศร้าเลยนะไม่ให้เครียดหรือไม่ให้กังวลง่ายทุกอย่างเนี่ยมันจะได้เป็นไปแบบสบายๆนะคะเอาล่ะส่วนทริคในการเสริมดวง ช่วงนี้ของในชาวราศีมังกรนะคะทำบุญในลักษณะเหมือน ในเรื่องสายตา กับมูลนิธิคนตาบอดก็ได้ หรือเราไปเจอคนที่เขาตาบอดขายของเนี่ยเราก็อุดหนุนต่อหน้าต่อตาประมาณนี้นะคะก็จะได้ส่งผลดีทำให้คุณมองเห็นช่องทางในความสำเร็จมองเห็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะจะได้มีความสำเร็จโดยง่ายแล้วก็ทิ้งท้ายนะคะสำหรับท่านที่นี่ถามมาเยอะเลยนะคะในการที่ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอาจารย์มองเป็นกล้องหลังนะคะก็ น้ำมันพญาไก่แดงนะคะ ขวด บรรจุนะคะถ้ามีมี มีสายสิญจน์แบบเนี้ยจะเป็นสิบปีละนะคะก็คือเราจะ เอาไว้ใช้ทาที่หน้าอกเสริมเมตตามหานิยมนะแล้วก็ทาที่ตรงช่วงที่เป็นไรผมพวกเนี้ยเสริมเรื่องเมตตามหานิยมการพูดการจาอะไรจะได้ไม่เกิดในเรื่องราวการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆใครที่พกเหรียญครุฑแล้วก็ควรใช้น้ำมันพญาไก่แดงนี่ติดเนื้อติดตัวไว้ถ้าไม่ได้ทาก็ติดกระเป๋าไว้ใช้เจิมกระเป๋าเจิม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจิมเทวรูปได้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมและดึงดูดทรัพย์ดึงดูดคนดีๆดึงดูดสิ่งที่ดีมานะคะอาจารย์ก็บอกเลยว่า ถ้าสายครูเขาเรียกสายครู พญาไก่แดงโดยตรงนะคะเป็นสายครูทางทางพม่าอันนี้ก็มาแบ่งปันถ้ามีลูกศิษย์ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะนี่อาจารย์ก็ เมื่อกี้นี้ ผู้ช่วยก็มาเตรียมไว้ให้แล้วนะคะอืม เอาละก็สั่งซื้อใน ไลน์ Shop ได้นะคะสั่งซื้อใน ไลน์ Shop ได้ก็ประมาณนี้ในชาวราศีมังกรนะคะยังไงก็อย่าลืมเสริมดวงชะตาของตัวเองไว้ตลอดตลอดนะจะได้ดีก็ดีให้สุดเพราะจังหวะมาดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่ต้องเสริมได้เลยเนี่ยก็คือเสริมออร่ากับตัวเองก่อนนะทำให้มีสง่าราศีก่อนทีนี้ก็จะได้นั่งแท่นแล้วก็รอรับเงินนะรอรับบารมีรอรับสิ่งที่ดีค่ะสวัสดีค่ะ